สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านเป็ดย่างเกลือนะครับซอย เอ่อรามคำแหงหกสิบแถวบ้านผมเองนะครับหาแดกใกล้บ้านแต่อร่อยเพราะผมเคยซื้อไปแล้วอร่อยก็มาดูเลยว่ามีเป็ด นี่เขาเรียกเป็ดไล่ทุ่ง ใช่ไหมเป็ดไล่ทุ่งมันคือเป็ดอะไร เป็ดไทยที่อยู่ตามทุ่งเนี่ยนะ ตัวละร้อยหกสิบบาทเนี่ยตัวเล็ก แล้วก็นี่มีตัวใหญ่เนี่ยนี่มันต้องมาถ่ายอย่างนี้เปล่าวะมันไม่เห็น นี่ตัวใหญ่นี่คือเป็ดเชอรี่ ใช่ป่ะเชอรี่นี่ตัวอะไร
สองร้อยสามสิบ
ที่เอาตัวนี้เอาตัวนี้เลยเนี่ยเนี่ย สองร้อยสามสิบบาทโอ้ใหญ่นะ นี่เลย แล้วก็คอคอเป็ดมีด้วย
ครับครับ
ดีนะไม่มีคอห่านวันนั้นเพิ่งไปแดกคอห่านมา <laughs> นี่ดู นี่มีนี่มาดูคอเป็ดก่อน นี่คอเป็ดคอเป็ดคอเป็ด คอเป็ดคอเป็ดนี่สามอันยี่สิบบาท คอเป็ดไล่ทุ่ง นี่นี่นี่มาดูเขาสับนี่เฮ้ยจะมีอะไรเนี่ยนี่อะไร
สี่ครับ
เอาปีก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาจานนี่เลยเอาจานมาจากบ้านนะครับ ดูนู่นดิมึงมาถ่ายในกูแล้ว ถ่ายนี่ ถ่ายใกล้ๆเออ อืม นี่ขายขายทุกวัน
ทุกวันครับอยู่กลางคารครับ
เป็ดย่างเกลือนี่คืออะไรเอาไปชุบน้ำเกลือ
ไม่ครับหมักแล้วก็
อ๋อหมาก
ครับ
นี่ร้านนี้เขาไม่มีที่ให้นั่งนะครับเขาต้อง เขาต้องมา มาซื้อกลับบ้านอย่างเดียว ผมขอกินนี้นะ ผม ผมเอาจานมาจากบ้านเลยเนี่ยดูนี่นี่ไม่ธรรมดานะครับเอาข้าวมาด้วย นี่ เอาข้าวมาจากบ้านด้วย ไม่รอแล้ว ขอลองก่อน ร้อน
ร้อนมากครับ
มีน้ำจิ้มป่ะ
อ่ะ
ได้ไหมเนี่ย นี่ ร้อนมาก อืม อืม อืมอร่อยที่หนังนะ
จิ้มมาค่ะแต่มันไม่ได้ช่วย
ไม่เป็นไรกล้วยไม่ต้อง ราดแม่งไปเลย แดกข้าวเป็นถังอ่ะคิดดูแล้วกัน อืม อืมเด็ด โอ้ เป็ดนี่ออกเค็มๆหน่อย แต่เขาอร่อยที่หนังอ่ะหนังกรอบ อืม อืม มันมาจากไหนอ่ะ
ค่ะเป็นคนกรุงเทพค่ะแต่ว่าสูตรต้นตำรับมาจากเมืองกาญค่ะ
อืมเอาคอเอาคอพี่ด้วยสองอัน
กาญจนบุรีอะค่ะ
ต่อมาจากกาญจนบุรีต้นตำรับ อืมเห็นมาขายแถวบ้านผม ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เป็ดจะสุกตอนแรกประมาณสิบโมงค่ะแล้วก็ส่วนเวลาเก็บร้านแล้วแต่เป็ดหมดค่ะ
อ๋อสิบโมง
น่าจะอยู่ประมาณบ่ายสามโมงถึงสี่โมงอะค่ะ
ไม้ใส่
อืม
จำใจ
สิบโมงพร้อมขาย
ขอบคุณค่ะ
วันหนึ่งขายกี่ตัว
อ๋อถ้าวันธรรมดาก็ยี่สิบขึ้นนะคะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะดีหน่อยแล้ว
มันขายน้อยยัง
<laughs> มันมีเวลาจำกัดค่ะตรงเนี้ยค่ะก็คือมันเป็นเอ่อที่จอดรถของสนามบอลนะคะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แล้วสนามบอลเขาใช้เวลาถึงประมาณห้าโมงเย็นค่ะเราก็เลยต้องเก็บของ
อ๋อ อืม ทั้งอันเลยอะ ดูบอดูบอดูบอตรงนี้อยู่ในซอยกรุงเทพกีเอ้ยเอ้ยซอยรามคำแหงหกสิบนะครับ แล้วก็เข้าไปทางกรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดก็ได้ มีสนามบอลอยู่สนามเดียว ไม่ซื้อสูตรมาเหรอ
ไม่ได้ซื้อค่ะสูตรของญาติค่ะแล้วเราก็มาดัดแปลงเอา
อืม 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 อืมแล้วเป็ดไล่ทุ่งนี่ไม่เอาจากไหน
เป็ดไล่ทุ่งเอ่อไปเอาจากพักพวกอะค่ะพวกเพราะว่าเป็ดโรงงานมันไม่มีอะ
อืม แล้วเนื้อมันต่างกันไหม
เนื้อเนื้อเป็ดต่างกันนะคะ
เป็ดไล่ทุ่งนี่มันไม่ใช่เป็ดเป็ดเขาเรียกมันเป็นเป็ดที่อยู่ตามทุ่งป่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารค่ะคือกินตามธรรมชาติ
อ่าไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้เลี้ยงแบบใช้ตามฟาร์ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมลองกินคอหน่อย คอเป็ดไล่ทุ่ง
รอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ ระหว่างนี้เราก็จัดไปก่อนเชอรี่ เป็ดไล่ทุ่งก็จะตัวเล็กหน่อยใช่ไหมมันเอาไล่ทุ่งให้ผมตัวนึงมาเลย ผมจะเทียบให้ดูแล้วกันว่า เนื้อไหนอร่อยแล้วก็นี่นะไม่คาวเลยนะครับ ไม่คาวเลยอืม ก็ไม่ไม่ใหญ่มาก พอๆไก่ปะ ใช่ไหม
ครับเนื้อจะบางกว่าไก่หน่อยครับ
ตัวพอไก่ อ่า อ่า ไป ขอน่องหน่อยขอน่องหน่อย เอาละเอานี่เป็ดไล่ทุ่งนะครับ อืมเอาแลกกันแลกกันแลกไข่กล่องมา
ครับ
อืม หนังกรอบ เฮ้ย
พวกนี้มันจะกรอบกว่าครับ
ไล่ทุ่งอร่อยกว่าเนี่ย
ครับเนื้อมันจะ
อร่อยกว่าเชอรี่อ่ะ
เนื้อมันจะดีกว่าครับ
เออ อืมเข้าท่าเข้าท่า มันดีตรงที่อ่ะ ไม่คาวไง
ครับ
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้าสิบแปดทับสี่ครับ
แค่นี้ยัง
ครับ
ขายนานยัง
ปีกว่าๆแล้วครับ
เออเฮ้ยทำไมผมผมเพิ่งเคยได้แดกวะ ขายตรงนี้นะปีกว่าแล้ว
นะครับ เนี่ย
อืม จะหมดถังแล้ว แป๊บเดียว หน่อยจิ้มอร่อยต้มหน่อย
เอา
เติมเข้าไป อ่า นี่ตูดเป็ดนะครับ ตูดเป็ด อ่า ย่างเกลือ ท่าล้อ กาญจนบุรี ไม่ต้องไปถึงกาญ ในกรุงเทพก็มี อืม อร่อย น้ำตูดเป็ดอร่อย ต้องกินกับข้าวนะไม่กินกับข้าวนี่เค็มไปนะ ทำไมไม่ขายพร้อมข้าวเหนียวอ่ะ
ปกติก็มีข้าวเหนียวด้วยค่ะอยู่ในกล่องโฟม
อืม นั่นเป็นอะไรนะปากเป็ดเหรอปีก
นี่อันนี้มันปากครับปากปีกตับ
อืม อ๋อมีปากปีกตับครบ นี่ไล่ทุ่งดีกว่าไล่ทุ่งมันก็จะเหมือนไก่บ้านป่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ลักษณะเนื้อ
คือเลี้ยงแบบนั้นอะ
ใช่
เลี้ยงตามมีตามเกิด เพื่อเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ไปหาแดกเอาเอง อ่า ผู้ชายผู้ชายหลายๆคนเนี่ยเหมือนผมเลยเลี้ยงเมียแบบบุฟเฟ่ต์ หาแดกเอาเอง อืม มันก็อร่อยคนละแบบนะ เชอรี่ก็จะมีเนื้อ มีหนัง มันก็อร่อย ผมรอจัดคอ อืม พอเหรอเอาแค่นี้เอาแค่นี้ เอาแค่นี้พอพอ อืม
ร้อนนะครับ
อืม ร้อนหรือไม่ร้อนจะอร่อยอะ คอ คอเป็ดนะครับไม่ใช่คอห่าน ร้อน อืม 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 หนังก็จะขาด อร่อยครับ เขาย่างแห้ง ย่างออกแห้งๆ รำคาญเสียงไอ้พวกนี้จริงๆอะก่อสร้าง ไม่เป็นไรแถวบ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา อืม อ่ะ ร้อน มือทนไม่ไหวแต่ว่า ลิ้นสบาย สามคอป่ะยี่สิบ ใช่ป่ะ มาใส่กล่องกลับบ้านแล้วเท่าไหร่ครับทั้งหมด
อ่าตัวเล็กร้อยหกสิบตัวใหญ่สองร้อยสามสิบเป็นสามร้อยเก้าสิบสามร้อยเก้าสิบแล้วก็ขอยี่สิบเป็นสี่ร้อยยี่สิบค่ะเอ้ยสี่ร้อยสิบบาท
สี่ร้อยสิบบาท
<laughs>
เต็มเต็มกลับไปแดกบ้านได้ต่อ ไปละ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมหุ่นแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก